สิเท е วตาอวยโหยชนะขาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสขปัตตาจะนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเฮหิสัมปธรรมปุญญาสัมปทรรมสภพเท е วานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังท่าทันตุสัทธายาสิรังระขันตุสภพทาปาวนาพิรตาหุนตุขัดชันตุทเทว,วตาขตา,า2ี สัพเพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระขันตานันจเตชสนารักังพันธามิสัพพโซสัพเพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระขันตานันจเตชสนาระขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระขันตานันจเตชสนาระขังพันธามิสัพพโซ สัพเพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังระหันตานันจเตชสนัรักขังปัญธามิสัพพโสสัพเพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังระหันตานันจะเตชสนรักขังปัญธามิสัพพโสสัพเพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังระหันตานันจเตชสนักรักขังปัญธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรัันตานันจเตเจชนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรักันตานันจเตเจชนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรัันตานันจเตเจชนะรักขังพันธามิสัพพโซ ด้วยอนุภาพแห่งศัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัพยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้า,าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้า,าพจเจ้าเจริญท้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยคพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จสรร์สธิญทุกประการเธอส